อืม
แต่โดยประเด็นทั้งหมดเลยคือต้องบอกว่าในภาวะผิดปกติเนี่ยนะครับนะสุดท้ายแล้วค่าการกลั่นจะเข้าสู่ภาวะปกติดูจาก demand และ supply เป็นหลักคือพูดง่ายเลยว่าในไตรมาสแรกเนี่ยเราจะเห็นค่าการกลั่นเนี่ยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า6เหรียญแน่ๆดังนั้นก็ต้องบอกว่าเวลาชาวบ้านขึ้นกันเนี่ยพวกนี้ไม่ขึ้นนะเวลาลงกันเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ควรจะต้องแบบมาลงตามไปด้วยแรงนะครับนะเพราะไม่ได้มีแรงซื้อขึ้นเก็งกำไรขึ้นไปก่อนหน้านี้
ครับ ครับ ถามต่อไปในเรื่องของหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาน้ำมันพุ่งๆเขาบอกโหโรงกลั่นค่าการกลั่นมาเลย นะออร่าจับเลยหุ้นกลุ่มโรงกลั่นพอมาณยามนี้ราคาน้ำมันมันย่อหลุด100เหรียญลงมาแล้วหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นยังคงน่าสนใจอยู่ไหมครับคุณเอครับ
ครับก็จริงๆอยากทำความเข้าใจนิดนึงให้นักลงทุนเราจะได้พอเห็นภาพนะครับนะว่าคือความเข้าใจบางทีเนี่ยนะครับนะที่เรามองว่าราคาน้ำมันดิบขาขึ้นแล้วจะทำให้ค่าการกลั่นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับมันไม่ได้เสมอไปนะครับเพราะว่าองค์ประกอบของโรงกลั่นเองเนี่ยนะครับในแง่ของตัวความสามารถในการทำกำไรหรือเรียกว่า profitability นะครับนะมันขึ้นกับค่าการกลั่นจริงแต่ว่าค่าการกลั่นเนี่ยนะความหมายของมันก็คือว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปนะสำเร็จรูปก็อย่างเช่นน้ำมันที่เราเติมในรถยนต์นะครับนะอย่างดีเซลเบนซินอะไรพวกนี้นะหรือน้ำมันอากาศยานน้ำมันเครื่องบินเนี่ยนะครับลบด้วยราคาน้ำมันดิบ นะครับลบด้วยราคาน้ำมันดิบเพราะฉะนั้นมันมีองค์ประกอบ2ส่วนนะคล้ายๆ
อืม
spread margin ของปิโตรเคมีต้องดูทั้งราคาจำหน่ายน้ำมันสำเร็จรูปเทียบกับราคาน้ำมันดิบนะครับเวลาราคาน้ำมันดิบพุ่งแรงๆเนี่ยนะครับนะในช่วงที่ผ่านมาในภาวะสงครามเราจะเห็นแล้วว่าค่าการกลั่นเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับนะปรับตัวลดลงนะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยลงไปเหลือประมาณ3เหรียญต่อบาร์เรลด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาน้ำมันดิบขึ้นแต่ว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยขึ้นตามไม่ทันเนี่ยค่าการกลั่นมันโดนบีบลงนะครับนะพูดง่ายๆโดนบีบลงนะครับแล้วพอเราเห็นราคาน้ำมันเนี่ยดิ่งลงมาจาก130เหรียญต่อบาร์เรลในช่วงก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นว่าค่าการกลั่นเนี่ยพุ่งขึ้นไป16เหรียญต่อบาร์เรลเลยเพราะว่าราคาน้ำมันดิบลงเร็วนะครับแต่ว่าค่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยยังลงตามไม่ทัน นะคือพูดง่ายๆเลยว่าต้นทุนลงเร็วกว่านะครับสำเร็จรูปเนี่ยยังลงตามไม่ทันนะครับ
อืม
margin ก็เลยยังดีอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เสมอไปแบบนั้นนะคือบางครั้งถ้าบอกว่าน้ำมันดิบขึ้นนะครับนะแล้วสำเร็จรูปขึ้นแรงแรงกว่าอย่างเงี้ยค่าการกลั่นก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
อืม
แต่โดยประเด็นทั้งหมดเลยคือต้องบอกว่าในภาวะผิดปกติเนี่ยนะครับนะสุดท้ายแล้วค่าการกลั่นจะเข้าสู่ภาวะปกติดูจาก demand และ supply เป็นหลักนะครับหลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกตินะครับนะก็คือ
อืม ครับ
ขึ้นไปผิดปกติ13เหรียญ16เหรียญเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์นี้ก็เริ่มลงมาเหลือ6เหรียญต่อบาร์เรลนะก็คือระดับ 6-7 เหรียญเนี่ยเป็นระดับที่สอดคล้องกับ demand supply ในปัจจุบันนะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เองเนี่ยก็ต้องถือว่าโรงกลั่นยัง enjoy อยู่นะครับนะเพราะว่าค่าเฉลี่ยเดือนมกราเนี่ยนะครับประมาณ7เหรียญนะครับค่าเฉลี่ยเดือนกุมภาเนี่ย
ครับ
6-7 เหรียญพอๆกันนะครับแล้วก็พอมาค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับก็ยังอยู่สูงนะครับนะประมาณสัก 7-8 เหรียญอยู่นะครับก็คือพูดง่ายเลยว่าในไตรมาสแรกเนี่ยเราจะเห็นค่าการกลั่นเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า6เหรียญแน่ๆนะครับถ้าเทียบกับไตรมาส1ของปีที่แล้วซึ่งค่าการกลั่นเฉลี่ยอยู่แค่
ครับ
1.78 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับนะคือครับนะสูงขึ้นเกือบ3เท่านะครับ4เท่าเลยแล้วกันนะประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงกลั่นเนี่ยในช่วงนี้ดีแน่ๆนะครับนะในเรื่องของค่าการกลั่นนะแต่ว่าในแง่ของตัวราคาน้ำมันขาขึ้นเนี่ยนะครับโรงกลั่นจะได้อานิสงส์อย่างคือกำไรจากสต็อกน้ำมัน
จำได้ครับ ครับ
นะครับกำไรสต็อกน้ำมันนะซึ่งแน่นอนว่าจริงๆราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นมาจากประมาณ75เหรียญต่อบาร์เรลนะทะลุขึ้นไป 130เหรียญต่อบาร์เรลนะตอนนั้นขึ้นไป
ครับ
75% นะครับ year to date นะนับถึงปัจจุบันแต่ว่าพอร่วงลงมาตรงนี้ประมาณ100เหรียญเนี่ยนะครับก็ยังถือว่ายังขึ้นอยู่นะครับนะแต่ขึ้นอยู่แค่ประมาณ
ครับ
40% นะครับ 40% จากต้นปีเนี่ยแน่นอนว่าโรงกลั่นเนี่ยก็ enjoy กำไรสต็อกน้ำมันกันเยอะอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผลประกอบการไตรมาส1โรงกลั่นดีแน่นะครับดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องถือว่าเราอาจจะขายทำกำไรนะครับในเรื่องของตัว oil and gas หรือปิโตรเลียมต้นน้ำก็คือปตท.สผ.เนี่ยต้นน้ำขายไปก่อนนะครับหรือพวกเกี่ยวกับถ่านหินซึ่งราคาหุ้นราคาถ่านหินเนี่ยพีคขึ้นไปทำให้พวกบ้านปูลานนาขึ้นไปไกลนะครับนะก็ take profit ลงมาก่อนแล้วก็สลับกลับมาในพวกปลายน้ำนะที่ได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันดิบที่เป็นต้นทุนปรับตัวลดลงอย่างเช่นโรงกลั่นได้นะครับหรือปิโตรเคมีเนี่ยบางตัวได้นะที่มีต้นทุนมาจากน้ำมันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับใน
อืม ครับ
sector ของโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ
คุณเอเดี๋ยวนิดนึงนะโรงกลั่นน่ะดูแล้วงบไตรมาสหนึ่งน่าจะสวยเพราะว่าค่าการกลั่นก็ยังโอเคอยู่
ครับ
แถมมีโอกาสมีกำไร จากสต็อกน้ำมันหรือที่เรียกว่า stock gain อีกนะเพราะฉะนั้นในแง่การคาดการณ์งบไตรมาสหนึ่งโรงกลั่นน่าจะสวยเพียงแต่ว่า
ครับ
เวลาน้ำมันมันย่อลงมาในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันจะทำให้ความน่าสนใจในการเข้ามาเก็งกำไรหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยน้อยลงไหม
ครับก็จริงๆมันปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนก็คงมองภาพรวมๆนะครับว่าใน sector กลุ่มพลังงานเนี่ยปตท.ปตท.สผ.ไทยออยล์ SPRC GC เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันของปตท.อะไรเครือก็ว่าไปนะครับเวลาน้ำมันลงก็ลงนะครับแต่สังเกตดีๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้จริงๆเราก็เคยพูดไปแล้วว่าเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าใน sector นี้มีสผ.ขึ้นอยู่ตัวเดียวนำโด่งอยู่ตัวเดียวนะชาวบ้านเขาไม่ค่อยไปด้วยเลยนะครับยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ก็อาจจะมีบางจากมีไทยออยล์ขึ้นไปบ้างนะครับแต่ส่วนตัวอื่นเนี่ยยังป้อแป้ป้อแป้อย่างที่คุณยุทธนาล้อผมอยู่ทุกรอบนะอย่างปตท.เอ่ยนะหรือ
ครับ อืมๆๆ ครับ ครับ
SPRC นะซึ่งมีปัจจัยเฉพาะตัวนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าเวลาชาวบ้านขึ้นกันเนี่ยพวกนี้ไม่ขึ้นนะเวลาลงกันเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ควรจะต้องแบบมาลงตามไปด้วยแรงนะครับนะเพราะไม่ได้มีแรงซื้อขึ้นเก็งกำไรขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าดูในภาพแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าselective
ครับ ครับ
buy ได้นะครับในแต่ละตัวหุ้นนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องมาดูในเรื่องผลประกอบการประกอบด้วยดังนั้นผมคิดว่าช่วงนี้ให้ทำลักษณะเป็น pair trade ไปก่อนนะครับคือขายเป็น upstream แล้วก็มาซื้อนะครับมาลองพวก downstream ระยะสั้นนะอย่างพวกไทยออยล์ SPRC อย่างเงี้ยนะครับก็น่าสนใจครับ
ครับ ครับเบื้องต้นคุณเอบอกว่าขายสผขายบ้านปูแล้วก็นะครับ เข้ามาในกลุ่มโรงกลั่นหรือว่าปิโตรเคมีบางตัวจังหวะแบบนี้นะครับน่าเล่นตามกลยุทธ์นี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับนี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับสัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่2ของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไรโดยคุณกิตพลไพศาลกิจนะครับวันเสาร์ 26 มีนาคม 9 นาฬิกาถึงเที่ยงและตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบนะครับสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสมัครหลักสูตรนี้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ